สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณครูในวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราจะมาเรียนวรรณคดีและวรรณกรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องนิทานสอนใจ และนิทานที่เราจะได้เรียนในวันนี้ก็คือ กระต่ายตื่นตูมนั่นเองค่ะ คำว่ากระต่ายตื่นตูม มีที่มาจากสำนวนไทย ว่าแต่กระต่ายตื่นตูมคืออะไร เด็กๆไปหาคำตอบจากนิทานกันนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันค่ะ กาลครั้งหนึ่ง เกิดพายุในป่า มีลมพัดแรง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับใต้ต้นมะพร้าว มันไม่รู้ว่ากำลังเกิดพายุ ทันใดนั้นลูกมะพร้าวหล่นลงมากระแทกพื้น กระต่ายสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ คิดว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ไตร่ตรอง จึงวิ่งหนีสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย เสือ ม้า กวาง ช้าง แพะ และสัตว์อื่นๆ เมื่อเห็นจึงถามกระต่ายว่า หนีอะไรมา กระต่ายตอบว่า ฟ้าถล่ม หนีเร็ว ฟ้าถล่ม เมื่อเหล่าสัตว์ได้ยินข่าวลือว่าฟ้าถล่ม ต่างก็ตกใจ ไม่ทันคิดไตร่ตรอง จึงวิ่งหนีกันจ้าละหวั่น หกล้มบ้าง เหยียบกันบ้าง วิ่งชนต้นไม้บ้าง บางตัวขาหัก บางตัวก็ตกเหวตาย พระยาราชสีห์ผู้มีปัญญา เห็นเหล่าบรรดาสัตว์วิ่งหนีกันอย่างโกลาหล จึงถามว่า วิ่งหนีอะไรกันมา สัตว์ทั้งหลายจึงหยุด แล้วเล่าเรื่องให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ได้ฟังเช่นนั้น จึงขอให้พาไปดูให้เห็นกับตา กระต่ายและสัตว์ทั้งหลาย จึงพาราชสีห์ไปดูในที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงใต้ต้นมะพร้าว ราชสีห์เห็นลูกมะพร้าวที่ตกอยู่ใต้โคนต้น ก็เข้าใจทันทีว่า ตอนที่ลูกมะพร้าวตกลงมา กระต่ายตกใจ คิดว่าฟ้าถล่ม จึงวิ่งหนีโดยไม่ได้ไตร่ตรองสิ่งที่ได้ยิน ราชสีห์จึงพูดกับบรรดาสัตว์ทั้งหลายว่า เป็นเพราะพวกท่านขาดสติ ไม่ไตร่ตรองเรื่องที่ฟังก่อน จึงพากันหลงเชื่อ ทำให้บาดเจ็บและล้มตาย ราชสีห์จึงกล่าวกับกระต่ายว่า เมื่อเจ้าประสบกับเหตุที่ไม่คาดคิด เจ้าควรมีสติ รู้จักไตร่ตรองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่ารีบตัดสินใจ เพราะอาจทำให้เกิดผลเสียได้ นิทานก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฟังนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมไป ทำให้เราได้ทราบว่า คำว่ากระต่ายตื่นตูม ก็หมายถึง คนที่ตื่นตระหนกตกใจ โดยไม่ทันได้ไตร่ตรองเรื่องราวที่เกิดขึ้น เปรียบกับเจ้ากระต่ายที่ได้ยินเสียงลูกมะพร้าวหล่น แต่กลับคิดไปเองว่ามันคือเสียงฟ้าถล่ม โดยไม่ทันไตร่ตรองดูก่อน จนสร้างความเดือดร้อนให้แก่บรรดาสัตว์ทั้งหลาย ต่อไป คุณครูจะพานักเรียนไปสรุปกับเนื้อเรื่องกระต่ายตื่นตูมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุปเนื้อเรื่อง กระต่ายนอนหลับใต้ต้นมะพร้าวอย่างมีความสุข เกิดพายุแรง ทำให้ลูกมะพร้าวหล่นลงมาใกล้กับบริเวณที่กระต่ายนอนอยู่ กระต่ายตกใจ คิดว่าเป็นเสียงฟ้าถล่มจึงวิ่งหนี จนทำให้สัตว์อื่นๆ พากันวิ่งหนีตาม บางตัวขาหัก บางตัวตกเหวตาย เหล่าสัตว์ป่าเจอราชสีห์ จึงเล่าเรื่องฟ้าถล่มให้ราชสีห์ฟัง กระต่ายพาราชสีห์ไปดูที่เกิดเหตุ พบว่าลูกมะพร้าวหล่นอยู่ใต้ต้น ราชสีห์รู้สาเหตุ จึงเตือนสติแก่กระต่ายและเหล่าบรรดาสัตว์ คำศัพท์น่ารู้ ตื่นตูม อ่านว่า ตื่นตูม หมายถึง ตกใจโดยไม่ได้พิจารณา ไตร่ตรอง อ่านว่า ไตร่ตรอง หมายถึง คิดทบทวน คิดพิจารณาอย่างรอบคอบ จ้าละหวั่น อ่านว่า จ้าละหวั่น หมายถึง ชุลมุนวุ่นวาย ถล่ม อ่านว่า ถล่ม หมายถึง ยุบ แตกหักหรือพังกระจัดกระจาย โกลาหล อ่านว่า โกลาหล หมายถึง เสียงดังกึกก้อง เสียงดังสนั่น เหว อ่านว่า เหว หมายถึง ช่องลึกลงไปในภูเขา ช่องลึกระหว่างภูเขา เด็กๆได้เรียนรู้กับความหมายของคำศัพท์ไปแล้ว ต่อไปมาทบทวนความรู้ด้วยการเล่นเกมนี้กันดูนะคะ ให้นักเรียนหาคำศัพท์ให้ตรงกับความหมายที่ครูกำหนดให้ มาดูข้อแรกกันค่ะ คำศัพท์คำไหนที่มีความหมายว่า ช่องลึกลงไปในภูเขา คำตอบคือ เหวนั่นเองค่ะ คำศัพท์ข้อใดมีความหมายว่า ชุลมุนวุ่นวาย คำตอบคือ จ้าละวัน คำศัพท์ใดมีความหมายว่า คิดทบทวน คำตอบคือ ไตร่ตรอง คำศัพท์ใดมีความหมายว่า ตกใจโดยไม่ได้พิจารณา คำตอบคือ ตื่นตูม คำใดที่หมายถึง ยุบ แตกหัก หรือพังกระจัดกระจาย คำตอบคือ ถล่ม มาสรุปข้อคิดดีๆ ที่ได้จากนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมกันนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ การที่เราขาดสติไม่ไตร่ตรองหรือพิจารณาเหตุผล อาจทำให้เราได้รับอันตรายหรือได้รับผลเสียนั่นเองค่ะ ข้อคิดอีกหนึ่งข้อที่ได้คือ เราไม่ควรหลงเชื่อข่าวลือ ควรมีสติคิดให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในวันนี้เด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม และได้ข้อคิดดีๆจากการฟังนิทานในครั้งนี้ อย่าลืมนำข้อคิดเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้า คุณครูจะมีอะไรมาให้ความรู้แก่นักเรียน ฝากติดตามในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ